คุณผู้ชมอย่างที่เราได้เกริ่นกันไว้นะคะว่าจะพามาติดตามคลิปวิดีโอหนึ่งที่มีคนแชร์ในโลกออนไลน์แล้วก็ตั้งชื่อว่าใส่สบงแล้วทรงโบกเป็นภาพของพระภิกษุสงฆ์ค่ะคุณผู้ชมที่โบกรถนะคะตรงภูทับเบิกแล้วก็ขอปัจจัยญาติโยมที่ขับรถผ่านไปผ่านมาล่าสุดสำนักพุทธเตรียมหาช่องทางแจ้งเหตุนะคะขณะที่ตำรวจเนี่ยก็ได้มีการประสานงานบอกว่าสามารถแจ้งเหตุได้ผ่านหมายเลข191ค่ะ จากกรณีเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 2ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอบอกว่ามีพระธุดงค์ยืนโบกรถขอปัจจัยระหว่างถนนเส้นทางขึ้นภูทับเบิกอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมกับระบุข้อความนะคะบอกว่าใส่สบงแล้วทรงโบกอีกแล้วแก๊งเดิมๆเจ้าหน้าที่จัดการสักทีเถอะแจ้งข่าวค่ะเรื่องพระธุดงค์ไม่ขอแค่น้ำโบกรถขอปัจจัยด้วยผู้เสียหายที่โพสต์เรื่องราวนะคะบอกว่าวันที่ 10 พฤศจิกายนครอบครัวเดินทางจากกังหันลมเขาค้อไปพักที่ภูทับเบิกระหว่างทางเนี่ยเจอพระสามรูปกำลังเดินแล้วก็โบกมือขอติดรถไปลงที่สี่แยกอาเซียนจึงรับพระขึ้นมาบนรถด้วยพอถึงแยกพี่เขยลงไปส่งพระนะคะพระท่านก็ถามว่าโยม ไม่ทำบุญบ้างหรอ
อืม
อันนี้หนึ่งแล้วนะก็เลยทำบุญไป200 บาทหลังจากนั้นอย่างที่เราบอกนะคะว่าพระท่านเนี่ยมา3รูป
ครับ
พระท่านหนึ่งในสามเนี่ยท่านก็พูดว่ามา3องค์นะโยม
อืม
ยังไงล่ะนะคะจังหวะนี้เขาก็บอกว่าก็รู้สึกแปลกๆแล้วก็เลยตอบกลับไปบอกว่าพอดีมีติดกระเป๋าอยู่เท่านี้ครับแล้วก็ถามพระว่าจะไปไหนต่อท่านก็บอกว่าจบกฐินแล้วจะกลับขอนแก่นทีนี้ เวลาผ่านมาค่ะคุณผู้ชม1วันต่อเนื่องกันหลังจากวันที่10พฤศจิกายนนะคะก็เป็นวันที่11พฤศจิกายนก็กลับมาจากภูทับเบิกเจออีกรอบนึงตามคลิปเลยค่ะคุณผู้ชมขับรถกลับมาดูให้ชัดนะคะว่าใช่แก๊งเดิมหรือเปล่าสรุปว่าใช่ค่ะกำลังขอเงินซื้อกรดจำนวน750 บาทเหมือนทุกครั้งแล้วก็ขอน้ำรถที่ขับไปผ่านมาด้วยนะคะโดยได้คุยกับพี่เจ้าของรถคันแดงที่โดนโบกเขาบอกว่าพี่โดนไป200น้องพระท่านขอค่ากด750 บาทพี่เอก
อืม
เนี่ยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือยังอยู่จุดเดิมใช่ไหมฮะ
ใช่ ที่เดิม
ตั้งแต่เมื่อวานนี้พอวันรุ่งขึ้นขากลับเอ้าเจออีกแล้ว
ค่ะเขาก็เลยลงไปตรวจสอบว่า
จุดเดิมละแวกเดิมเลย
ใช่ก็เนี่ยจุดเดิมแก๊งเดิมวิธีการก็เดิมๆนะคะทีมข่าวของเราก็ได้มีการติดต่อสอบถามไปยังนายวิโรจน์ไผ่ย้อยเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบูรณ์คือเขาก็เปิดเผยนะคะบอกว่าเบื้องต้นได้รับทราบข่าวจากโซเชียลแล้วซึ่งสำนักพุทธจะได้นำไปหารือกับคณะสงฆ์จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อหาแนวทางในการป้องกันรวมทั้งเตรียมหาช่องทางให้ประชาชนที่พบเห็นเหตุการณ์สามารถที่จะแจ้งความได้นะคะในลักษณะนี้ก็สามารถแจ้งผ่านได้หมายเลข191ที่ผ่านมาเนี่ยเคยได้รับแจ้งแล้วแต่พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุก็ไม่พบผู้เสียหายรวมทั้งพระที่ก่อเหตุก็ได้หลบหนีไปแล้วจึงไม่สามารถที่จะดำเนินการกับกลุ่มนี้ได้
กรณีเรี่ยไรโบกรถบางทีเราไปถึงแล้ว ก็ไม่เจอ
อืม
อย่างที่ศรีเทพเนี่ยที่แจ้งท่านไปท่านก็บอกก็ถามท่านว่าวันนี้เจอไหมท่านบอกไม่เจอ
ครับ ครับ อ๋อครับ
ครับผมเพราะว่าเราสำนักพุทธเราออกไปมันก็ไม่ทันหรอกเพราะว่าตัวเราอยู่ตัวจังหวัด
ถ้างั้นก็ อ๋อครับผมถ้างั้นถ้าเกิดสมมุติว่านักท่องเที่ยวหรือว่าใครเจอเนี่ยสามารถแจ้งได้เลยไหมครับท่านเผื่อที่จะได้ออกไปทันอะไรประมาณเนี้ยครับท่าน
แจ้งไปทาง เจ้าคณะอำเภอเลยครับ
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยนะคะบอกว่าถ้าเจอพระภิกษุมีพฤติกรรมต้องสงสัยสามารถที่จะโทรแจ้งได้หมายเลข 191 ได้ทันทีตำรวจจะประสานกับสำนักพุทธค่ะแล้วก็คณะสงฆ์ในพื้นที่ออกไปตรวจสอบ
พี่น้องประชาชนเจอลักษณะเหตุการณ์นี้นะครับ
ครับ
ก็อยากให้ตรวจสอบก็สามารถที่จะโทรไป ที่191นะครับ
ครับอืม
หรือแจ้งทางแอป Police Alert ได้
ครับอืมครับ
นะครับ เจ้าที่ตำรวจก็จะมีการประสานทางฝ่ายสงฆ์นะครับ
ครับ
ทางฝ่าย พุทธลงไปตรวจสอบอีกทาง
อืม
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องประชาสัมพันธ์กันสักหน่อยนะคะบอกว่าหากเป็นการทำบุญโดยสมัครใจของพุทธศาสนิกชนที่อยากถวายปัจจัยก็สามารถทำได้ตามปกติค่ะแต่ว่าการโบกรถเพื่อขอรับปัจจัยต่างๆแม้จะเป็นพระจริงการกระทำในลักษณะดังกล่าวนอกจากจะไม่ใช่กิจของสงฆ์แล้วยังเข้าข่ายความผิดพรบเรี่ยรายเงินซึ่งมีความผิดตามกฎหมายทางคณะสงฆ์อีกด้วยนะคะก็ต้องชี้แจงคุณผู้ชมได้ทราบนะเพราะว่า ลักษณะแบบนี้เนี่ยมีกฎหมายเข้าควบคุมด้วยนะคะ
ครับผมก็ใครเจอแบบนี้ก็แจ้งเข้าไปนะครับ191
ค่ะ
ครับ
แจ้งตำรวจไปก่อนเลยนะครับเพื่อให้เขาไปตรวจสอบถ้าเป็นเรื่องจริงก็จะได้มีการดำเนินการกันว่าแก๊งนี้
อืม
จะได้ทลายกันสักทีไม่งั้นคนขับผ่านไปผ่านมาให้คนละ100 200โอ้โหนี่เป็นขบวนการเลยนะครับ
ใช
ครั่บ